สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ เปลี่ยนสีให้กับ layer ต่างๆนะครับ ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเป็นการแยก layer ในส่วนของผมหน้าเสื้อและก็ตานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการ เปลี่ยนสีนะครับ โดยลำดับแรกนะครับ ผมจะเลือกเปลี่ยนสีเสื้อก่อนเลยแล้วกัน นะครับ โดยการไปคลิกที่ layer ของเสื้อ แล้วไปที่ Image แล้วไปที่ Adjustment แล้วไปที่ Hue Saturation นะครับ บางท่านนะครับ ตรงนี้ก็อ่านว่า Hue บางท่านก็อ่านว่า Hue นะครับ ซึ่งอ่านได้ทั้งสองแบบนะครับ เราจะอ่านแบบไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นการในฟังก์ชันนี้จะเป็นการปรับสีนะครับ ระหว่างแกน x กับแกน y นะครับ คลิกเลือกเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่าง Hue and Saturation ขึ้นมานะครับ ในส่วนของหน้าต่างตรงนี้นะครับ ค่า Hue นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสี นะครับ ค่า Saturation ก็เป็นการเปลี่ยนสีเหมือนกัน นะครับ แต่จะเป็นในทิศทางตรงกันข้ามกัน นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็ปรับซ้ายขวาได้ตามใจชอบเลย นะครับ ว่าเราชอบแบบไหนเสื้อนะครับ ควรจะเป็นสีไหน นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่ง นะครับ แต่ฟังก์ชันนี้นะครับ บางครั้งก็ใช้ได้ บางครั้งก็ใช้ไม่ได้กับภาพในบางประเภทนะครับ โดยการคลิกที่ Colorize ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเซตสีให้อัตโนมัติ นะครับ โอเค ผมจะใช้วิธีนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ Colorize แล้วก็กดโอเค เราก็จะได้เสื้อนะครับ เห็นไหมครับ เราจะดู เสื้อเห็นไหมครับ จากสีที่หม่นๆพอเราเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ก็จะดูเป็นมี เป็นเสื้อ นักเรียนปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเลือกเปลี่ยนผมในลำดับต่อไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ layer ผม แล้วก็มาที่ Image แล้วก็มาที่ Adjustment แล้วก็มาที่ Hue and Saturation ตรงนี้ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราลองคลิกที่ Colorize ดู นะครับ เป็นไงฮะ สี ถามว่าสีนี้ใช้ได้หรือยัง นะครับ มันก็ดูที่จะเป็นผมที่มีมิติมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับ จากที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลขาว-ดำ พอคลิกที่ Colorize มันก็จะ ดูออกจะเป็นสีดำมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมยังไม่ ชอบแบบนี้ นะครับ ผมก็จะติ๊กที่ Colorize ออกนะครับ แล้วมาเลือกเอง ดีกว่า นะครับเห็นไหมครับ สีมันก็จะ ดูเป็นผมมากยิ่งขึ้น นะครับก็ลองปรับดูนะครับ อยากได้ผมสีเงาที่มี กลิ่นอายของ สีน้ำเงินขึ้นมาแซมๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ปรับเลยนะครับ อันนี้ก็ลดสีน้ำเงินออกนะครับ แล้วแต่คนชอบเหมือนกันนะครับ อยากได้ผมแบบไหน นะครับ ผมจะเอาแบบนี้แหละนะครับ กดโอเค ต่อมาคลิกที่ layer หน้า นะครับ ก็ไปที่ Image Adjustment แล้วก็มาที่ Hue Saturation เหมือนเดิม นะครับส่วนตรงนี้ก็ ผมก็จะลองปรับดูนะครับลำดับแรกเลย ลองคลิกที่ Colorize ก่อน นะครับ ถามว่าหน้าเป็นสีอะไรฮะ หน้าเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ใช้ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับเอง นะครับ โดยผมก็จะลองปรับซ้ายขวาดูนะครับ ปรับด้วยความรวดเร็วเลย เพื่อดูว่า ในส่วนตรงไหนมันใกล้เคียงกับหน้าที่เป็นมนุษย์มากที่สุด นะครับตรงนี้นะครับ ผมว่าน่าจะใกล้เคียง กับมนุษย์มากที่สุดนะฮะ ไม่เป็น เดอะฮักที่หน้าเขียวนะครับ มนุษย์ของคนไทยนะครับ สีผิวก็จะออกเป็น แดงเหลือง นะครับ แดงเหลือง ผมก็จะปรับค่านี้ไว้ที่ประมาณนี้ แล้วก็ค่า saturation ก็ลองปรับดูนะครับเห็นไหมฮะจะเริ่มแดงออกมาละนิดนึง ครับ โอเค มันเริ่ม โอเคแล้วล่ะนะครับ แต่สังเกตเห็นว่ามีขอบมีอะไรเงี้ย ไม่ต้องไป worry นะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะ มีวิธีทำอีก เอาแต่เฉพาะสีอย่างเดียวก่อน นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ตามต้องการแล้วกดโอเค นะครับ ต่อมาก็มาที่ตานะครับ จะสังเกตเห็นว่าตาเรายังไม่เปลี่ยนสี นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องเลื่อน layer ตาไปก่อน เพราะว่า layer ตาของเรานี่มันอยู่ที่ใต้ layer หน้า นะครับ ตามหลักการทำงานของ layer แล้ว layer อยู่ด้านบนสุดก็จะแสดงภาพนะเพราะฉะนั้นตาเป็นส่วนเล็กๆนะครับ เราก็จะมาให้อยู่ที่ ด้านบนของ layer หน้า นะครับ สลับนิดหนึ่ง นะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการปรับ layer ตากัน นะครับ layer ตา นะผมก็ลองปรับดูลองปรับที่ Colorize ดูตาเป็นสีฟ้าไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาใช้ วิธีในการปรับวิธี manual นะครับ ปรับเอง ไม่ต้องไป worry นะฮะ สายตา เอาแค่มันให้มัน ขาวก็พอ นะฮะขาวก็พอ โอเคนะครับ ประมาณนี้ นะครับกดโอเค เดี๋ยวถ้ามันยังขาวไม่พอนะฮะ ถ้ายังขาวไม่พอ เราก็จะมีวิธีแก้ นะครับ เดี๋ยวจะไปคลิปต่อไป นะครับ ขาอะไร นะฮะ ต่อมาเราก็จะมาทำการปรับ layer ของโบนะคลิกที่ layer โบแล้วก็มาที่ Image Adjustment แล้วมาที่ Hue Saturation เหมือนเดิม นะครับ ลองปรับ ดูลองคลิกที่ Colorize ก่อน นะครับ สังเกตเห็นว่ามันไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ ไม่เปลี่ยนสีเลย เลื่อนไปยังไงก็ไม่เปลี่ยนสีเลย ถามว่า มัน เป็นอะไรทำไมไม่เปลี่ยนสีแสดงว่าเกิดปัญหาแล้วแหละนะครับเอาทีนี้เรามาเช็คที่ layer ของเรา นะครับ layer โบนะครับถูกทับด้วย layer เสื้ออยู่ตรงนี้ นะครับเพราะ layer เสื้ออยู่บนสุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลื่อน layer โบขึ้นมานะครับไว้บน layer ของ layer ของเสื้อ นะครับ แล้วเราก็ ทำการเปลี่ยน สีของ layer โบ นะครับเราจัดลำดับของ layer แล้วนะ เหมือนเดิม ต่อมานะครับ เป็นการ เปลี่ยนสีโบ นะครับโบนะครับก็มาคลิกที่ layer โบนะครับแล้วก็มาที่ image adjustment แล้วก็มาที่ Hue Saturation เหมือนเดิม นะครับลำดับแรกนะครับ ผมก็จะลองคลิกที่ Colorize ดูก่อนนะครับปรากฏว่าโบเปลี่ยนสี นะครับจากสีน้ำตาลมันหมุนก็กลายเป็นสี ค่อนข้างที่จะน้ำเงินนะครับแต่จุดประสงค์ของเราที่จะต้องการที่จะเปลี่ยนนั่นก็คือเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำเงินเลยแล้วก็ ลองปรับดูนะครับ ซ้ายขวาดูเลย นะครับ เราก็เลือกให้มันเป็นสีน้ำเงิน นะ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะออกน้ำเงิน นิดๆนะครับ ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ นะครับใช้ได้ คลิกที่โอเค นะครับ หลังจากที่ ทุกส่วน นะครับเปลี่ยนสีเสร็จแล้ว นะครับ เราก็ จะทำการ ลบในส่วนที่เกินตรงนี้ออกนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปเลยครับเหลือนักเรียนก็ไปฝึก เปลี่ยนสีตรงนี้ก่อน นะครับ ก่อนที่จะไปทำลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Keep it dope, don't die young. Kitty gang, we stay so fresh, 'cause we get no stress. จุดเริ่มต้นก็เกิดจากความคิด from a little teen dreaming about doing big things, so we started off a little teen. ผู้ใหญ่บางคนก็บอกอยากดังทำไมไม่ลองทำแบบเอลสลิกความเคารพมีกี่จำกัดนะก็ so bitch I'm little sick. Don't compare me to other rappers พอเรื่องแบบนี้กูก็แค่ Someone dare me to smoke another bowl of Mary. หลายคนเขาก็ถามมา you old 19 swagging, yeah, that's how I do. You seen I've been rapping since a kid, or let's just say I'm new.
ก็บอกให้รู้ว่าเด็กอย่างผมจะพยายามให้ไปถึงฝันปลุกให้ผมได้เชิญขึ้นมามันโดนสาดน้ำเข้าไปหนึ่งคันลุกขึ้นแล้วมาฝึกกัน ฝึกให้มากกว่าหมื่นวันก็เด็กแล้วไงแต่พิษผมร้ายและแสบร้อนมากกว่าผื่นคันเปิดสมองกับทั้งสองมือแล้วกันออกมาให้เป็นทำนองเหมือนในบทนิยายที่เป็นตัวจริงไม่ใช่แค่ตัวสำรองพลาดก็ให้มันแคล้วไป ผิดก็ให้มันแล้วไปอายุที่ยังน้อย ผมเพิ่งเกิดแต่ผมเป็นเด็กแล้วไง
เด็กแล้วไงครับ
คอยดูพวกผม doing this.
เด็กแล้วไงครับ
อย่าเพิ่งมองว่าพวกผมมาผิด
เด็กแล้วไงครับ
อายุไม่ถึง 20 แต่กำลังเริ่ม doing this.
เด็กแล้วไงครับ
รับประสบการณ์ผ่านเสียงตั้งแต่ตัวยังเล็กน้อยเช้ามาเป็นวูบเดียวก็หาถ้อยคำมาสานกันเป็นร้อยความคิดเหมือนเด็กหัดนับ1 ถึง 10ความฝันไม่เคยพอล้มแล้วก็ลุกอีกตั้งตัวมีฐานะทุกคนก็มีปัญญา ดิ้นรนเป็นนายพระแต่กลับไม่มีเวลา เดินไปตามความคิดทำตามเจตนาลมณ์กูปล่อยชีวิตที่คืนผมและยกไม่ชูธง
Yo จุดหมายจะเริ่มใกล้ก็เมื่อสองขาเราเริ่มก้าวกูดึงเสื้อขึ้นปาดเหงื่อแม้หนทางระยะยาวมึงอย่าเพิ่งคิดจะล้มลงยังมีทางออกตั้งหลายทิศทางชนะกำหนดที่ใจทุกก้าวที่มุ่งไปกำหนดชีวิตจดจำคำชมที่ได้รับต้องลืมคำถูกที่ได้ยินดังพลังที่ได้รับเป้าหมายใช้ในชีวิตจริงสิ่งสำคัญที่อยากจะทำเดินตามฝันของตัวเองสุดที่สุดคือหลับตาลงแล้วฟังเพลง
เด็กแล้วไงครับ
คอยดูพวกผม doing this.
เด็กแล้วไงครับ
อย่าเพิ่งมองว่าพวกผมมาผิด
เด็กแล้วไงครับ
อายุไม่ถึง 20 แต่กำลังเริ่ม doing this.
เด็กแล้วไงครับ
เด็กแล้วไงครับ
Blah blah blah.
เด็กแล้วไงครับเด็กเด็กเด็กแล้วไงครับ
อย่าเพิ่งดูถูกเด็กแบบนี้พยายามทำอะไรให้มันดูแปลกดี KD Gang we keep it dope, yeah, you know what that means.